สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูรถ ไมตี้ หกล้อครับสองเพลา ขับเคลื่อน สี่ล้อเลยนะครับนี่ มีเกียร์โฟร์ด้วยเกียร์โฟร์เกียร์ slow ครบเลยนี่ เป็นไมตี้ วางเครื่องคูโบต้าสามสูบครับ เดี๋ยวจะให้ชม นี่นะครับ อ่า นี่นะครับเป็น เอ้คูโบต้าหรือยันมาเอาคูคูโบต้าไว้ก่อนเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวมองก่อนว่า คูโบต้าหรือยันมาแต่รู้แต่ว่าเป็นสามสูบ คล้ายๆกันครับคูโบต้ากับยันมาเอาเป็นว่า อ่าเอาเป็นคูโบต้าสามสูบก่อนแล้วกันนะครับนี่ลักษณะ แหมเพื่อนๆจะได้เห็น นี่นะครับ มันจะมีเงาบังนะครับ ก็ติดติดตั้ง ก็ใช้ใช้เพลา ชนกับหัวเกียร์นะครับแล้วก็ใส่ตุ๊กลูกปืนตุ๊กตา มาใส่โมเล่สายพานสามเส้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อ่า นี่นะครับ แล้วก็เอาเพลาชน หัวเกียร์เลยครับ นี่ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ว่าเขา ใส่เกียร์ใส่เพลายังไง อันนี้ด้านในนะครับ อันนี้ภายในมีตัดประตูด้วยนะครับนี่ อ่าเสาลอยครับประตูเสาลอยก็ที่เขาตัดเนี่ย เขาก็ต้องการให้กระบะยื่น ยาวๆหน่อยครับเนี่ย ก็ตัดหลังเก๋งนิดนึงนี่นะครับ ให้ดูไปพร้อมๆกัน นะครับอันนี้ด้านหลังนี่เป็นสองเพลา นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างหลังข้างล่างนะเขาต่อยังไงเนี่ยนะฮะ จะพอเห็นอยู่หรอก อ่าสำหรับเพลาด้านบนเนี่ยจากที่มองเห็นเนี่ยนะครับ เพลาเพลาตัวบนด้านในนะฮะ ก็ ต่อ ต่อยาวไปเลยนะครับเพื่อ เพื่อมาลงเพลาด้านหลัง ก็ใช้สายพานนี่นะครับ นี่นะฮะ เพื่อนๆจะจะเห็นไม่ถนัด แต่ก็คงผู้ที่เข้าใจก็คงจะเข้าใจง่ายหน่อย นี่นะครับ เพลาหลังเนี่ยก็ต่อเป็นเพลาลอยใส่ตุ๊กตามามาใส่โมเล่ ชนกับเพลาหลังเลยนะครับ เอ๊ะแต่สงสัยว่า มัน แล้วมันจะเด้งยังไงเดี๋ยวโทษนะครับ คือถ้าเพลาหลังเด้งใช่ไหมเดี๋ยว อ๋อเพลาหลังเพลาตายล้อล้อไม่เด้งนะครับไม่มีแหนบอ่าขอโทษทีขอโทษทีเห็นแล้ว อันนี้อันนี้จะจะเป็นเพลาตายเลยนะครับแต่ขับเคลื่อนได้เดี๋ยวเรามาดูกัน อืมนี่ครับ อ่ามีสายพานเตะ นะครับนี่ ถ้าจะใส่สองเพลากรณี ใส่สองเพลาก็จะมีโมเล่สายพานเตะนี่ อ๋อเห็นตรงนี้จะเห็นชัดหน่อยนี่นะครับ ส่วนเพลาด้านหน้ามีแหนบล้อยุบได้ นะครับ อ่า เด้งได้นะครับ เรามาดูกัน อ่า ด้านนี้ก็จะออกลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าจะดังหน่อย พอดีเรามีรถมาเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับ ก็เอามาบรรทุกข้าวนะครับรถคันนี้ นะครับ เดี๋ยวให้รถเกี่ยวไปก่อนนะครับดังมาก เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง เขาก็มาใช้ในการเกษตรก็คงไม่มีทะเบียนหรอกครับก็คล้ายๆรถ บรรทุกเกษตรทั่วไปนะครับ วิ่งในไร่ในสวน เอาใหม่นี่นะครับ เอาด้านหลังก็ใช้โมเล่แบบนี้ นะครับ ถ้าจะใส่สองเพลาก็เขาจะมีตัวโยกคัน คันเตะเนี่ยนะฮะ มาจากด้านหน้าเลยนุ่น นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีตัวเตะคันเตะ อยู่ตรงนี้ ตัวเตะโมเล่ ครับรวมๆก็โอเคมี power นะครับนี่ นี่กระปุก power ครับนี่ นี่กระปุก power อุปกรณ์ครบไฟ ระบบไฟครบครับหม้อเบรก สองชั้นนะครับ อืมก็ สวยงามครับเหมาะสำหรับกับการเกษตร ให้เพื่อนๆชมกันแค่นี้นะครับ เผื่อใคร มีอะไรเอาไปต่อยอดเอาไปดัดแปลงเอานะครับ โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ